เราขอผ่านแล้ว
น้องน่ารัก
เป้าหมายชัดเจน
ตัวสองตัวนอนเลยก็ได้
เป็นไปนะ
คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
จะเห็นคนที่มือสองใบไหม
แฟนทอม
ผ่านแล้วโอเค
ยกเว้นตอนเล่น
ดอก
ครั้งเดียวนะที่ได้มีแฟนทอมลงแล้วไม่เคยได้
ตัวหนึ่ง
ถูกแล้วไม่ใช่
คนอื่นก็ยังทิ้งได้
ผ่านไป
เล่นมาผมได้เพลินรอบ
อืมได้ใบละ
โอ้ยตายแล้วเธอ
เนี่ยหาคนเปลี่ยนเลยเธอผมไปไหนเนี่ย
โลกาเลย
เออ
ห้าพัน
เราก็ไม่อยากรู้ด้วย
ตัวนี้ใช่ไหม
ดอครับผ่านเนาะเข้าเทิร์นดอ
อ๋อเข้าโซน
แปดครับชี้
อะไรนะ
ดอก
เทคเสิร์ช
นี่
เอาไง
ไปคุย
คิดตา
ที่ผ่าน
แปดได้เข้า
ไม่เข้าเข้า
เข้าเลย
เข้าเลย
โนริเกอร์หนึ่ง
อืมแม่งฟ้าฟ้าเหมือนกันกูก็งงเลยตัวที่อะไรเมื่อกี้
ทิ้งครับ เป็นจาวลินหลังจั่ว
ไม่น่าคุณคุณว่าตอน
ดีครับ
พี่คิดไปเองชีวิตพี่ดีอยู่
มันลงเท่าไหร่
ชีวิตดีดีต้องมี
ไม่ได้ไม่ได้
บัตร
เปลี่ยนได้
เซนเตอร์ค่ะสวัสดี
สาม
จิ้มแวนบวกห้า
นิดไม่เท่าไหร่
ตัวไหนนะ
เป็นเท่าไหร่อ่ะวันนี้ก็ได้
สิบห้าค่ะ
เข้า
อันนี้เป็นหนึ่งครับ
ฟอนต์หน้าหนึ่ง
โอ้โหที่สอง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
ผ่านแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ก็คือไม่มีหนักเดี๋ยว
ทิ้งรอ
แค่สิบเหมือนเดิมอันนี้เป็นใน
เป็นบาดาครับสกิลจาวลินขอท็อปหนึ่งใบ
เช็ค
ลงอาชาบเลสสกิลอัลเตอร์บัตหนึ่งกิน
แปด
นี่นะ
บวกได้ครับจากนั้นเข้าสกิลเมื่อลงครับสวัสดหนึ่งใบ
อือฮึ
ขอท็อปห้าครับหาบัตเตอร์หนึ่งใบขึ้นมือหรือลงรายการ
ยี่สิบสองเที่ย
สี่ห้า
ทำมาวะ
เอาอันนี้
โอเวอร์ครับ
เกม
สิบสาม
ทิ้งครับ
ไม่จ่าย
ห้าพันห้าพันไม่ถ้าไม่โลก็ขอห้าพันแต่ถ้าโลก็ปล่อยแค่นั้นเอง
อันนี้หนึ่งหมื่นสอง
มาเลยไม่ต้องเล่นแล้ว
ว่าถ้าบัตเตอร์ถ้าบัตเตอร์ตีบวกห้าพัน
อันนี้กี่ได้
สองไหน
ไม่ต้องเพลแล้วมั้งอย่างนี้
แย่ว่ะ
เดี๋ยวผมเสียจัง
แย่ว่ะ
ที่เดียวนะคะ
ห้าพัน
ที่เดียวครับ
กี่ได้
อันนี้หมื่นห้าครับ
ไม่ได้
สี่
จริงพี่
สี่ห้า
ทีนี้ให้
ไม่เอา
ห้าพี่จะตีเขา
ดอกจน
ชุดจันทร์สองการ
สแตนแอนด์
อีกแล้วนะมีบาใจแล้ว
ผมไม่ใช่บาสเดียว
อยากเล่นเล่น
ไม่อันนี้นี่คือคนไม่อยากเล่น
โอเวอร์โอเวอร์ร้อยล้านเลย
บวกหมื่นเลย
โทเค็นลงมาบวกห้าพัน
ทุกหนึ่งแล้วบวกห้าพัน
อันนั้นห้าพัน
ที่มันโล
สามก่อน
โอเวอร์มันออกไปแล้ว
ยี่ห้า
เข้าเลย
สองหมื่นสองหมื่น
บอล
สบายสอง
ขี้แวนพลังข้างนี้ข้างนี้เข้าให้เข้าไปเลย
ที่มันพลังข้าง
สองเล่ม
ไม่มีอะไร
อันจะเป็นสิบแปด
สาม
อะไรก็ได้
สามสามเท่ากันอยู่ดีอ่ะสามสามไปก่อน
ตีลงมา
สามสามกับสี่สิบ
อันนี้
ยี่สาม
ห้าพันพอใช่ไหม
สาม
ไม่มีแปด
แค่ไม่ฟอนต์เนี่ย
แต่ผมจะตายแล้วนะ
หมาโอ้โหได้ไปดีกับฝูงหมา
ผมดูดูทรงแล้วผมน่าจะแพ้แพ้เด็กแพ้เด็กแฟนทอมตอนนี้แฟนทอมที่เติมโปรโมอ่ะ
ที่ผมให้ข้างนี้
อ๋อ
รุนแรงดีขึ้น
โอเค โอเคกลายเป็นสี่สามอ่ะอันนี้เป็น
ไม่ฟอนต์อย่างเดียวสามสิบ
กี่ใบคะ
สี่สาม
สี่สามอันนี้คือโอเคปล่อยนี้ก่อนไม่มีอะไร
ที่โกงอ่ะ
สี่สิบครับ
เดี๋ยวเราก็มี
สี่สิบไป
เส้นห้าว่ะ
จัดเลย
เส้นห้าว่ะ
แล้วครับ
จะได้อย่างงี้เส้นห้าเลย
เจอ
เข้าเทิร์นดอ
สามสามจั่ว
แต่โอกาสมันน่าจะเจอนะเพิ่งออกมาไปนะที่อ้นมันได้ว่ามันจัดให้เราใส่สี
อะไรกันเนี่ย
ยี่ห้าแบบ
แบทเทิล
ไม่นะ
อันนี้สิบแปด
ไม่กล้าครับ
โอเคได้ใช่ไหม
สี่
เซคันด์เช็ค
สี่หนึ่งสาม
ฟอนต์หน้าหมื่น
สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง
ดอกครับไลท์ไม่กดเทค
ไม่ได้เสิร์ชไม่ได้มีสองใบผมรู้เลย
ติดตา
ยี่สิบสามสิบ
อืมบ้านหนึ่ง
ห้าใบ
ยี่สิบ
เจ็ด
สิบยี่สิบจะเป็นห้าสิบค่ะ
ไม่กล้าครับต่อครับพลังแวนตัวหนึ่ง
มีแล้วเอลก้าอ้าว
อีมา
สิบห้าบวกสิบห้า
เขาจะมา
สามสิบ
เฮ้ย
อันนี้บวก
ยี่สิบสาม
ห้าจะเป็นยี่ห้า
ทำไมทำไมพี่ถอยใจกัน
สี่ห้า
โซชาร์จ
สี่
อันนี้เป็นสามแปดสามออกสองไหน
ตัดเลย
เอาโอเคแล้วหนึ่งเท่าไรละห้านี้
ลุกมาเป็นยี่สิบห้า
มันยี่สามยี่สามเข้า
สี่ห้าใช่ไหมครับ
บัตเทิลเลย
สี่ห้าค่ะ
สิบสาม
เสร็จทิ้งกันเลยเดี๋ยวก็เดินได้
ใช่เก็บ
ของเวลา
ตุ่มโดนนวดเลย
อาจจะเป็นเท่าไหร่วะหกสิบเก้ายี่สิบเก้าแวน
อีกรอบหนึ่งค่ะยี่สิบห้า
ใช่
หมื่นห้าครับ
โดนห้าเวฟเลยนะเนี่ย
ใช่ห้าพันตัวใหญ่เลย
อยู่ได้
จริงครับ
ใช่วีวันอ่ะก็แค่วีวันนิดหน่อยเอง
เอาฝั่งนี้
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเราเราไปก่อน
ข้อ
ข่าวฝั่งนี้
อ่ะเมื่อกี้พี่ลืมไงโอเคแล้วก็บาดไปเลย
สกิลครับสบัด
สิบแปดยี่แปดสามแปด
อ่ะยี่สิบสาม
ดูกล้องหนึ่งใบครับ
ใช่ยี่สิบสาม
อันนี้สิบแปดยี่แปดสามแปด
ปล่อย
แต่ถ้าโซบัสหนึ่งจะบวกห้าพัน
อินสเปกเตอร์กับ
หลงก็ได้มั้ง
ล้าง
ที่แวนโซบัสหนึ่งบวกห้าพัน
อืม
อันนี้ติดลงมา
สิบยี่สิบสามสิบ
สามยี่สามสามสาม
หนูไม่ค่อยเจอ
สามสิบสามสิบสามคู่
สามคู่
มืออย่างงี้กูแพ้เลยปะเนี่ย
เป็นเท่าไหร่
มืออย่างงี้พี่แพ้เลยปะเนี่ย
ตีข้าง
โอ้โหตกอย่างงี้
ไม่เข้าแล้วตีข้าง
อืมก็ต้องงั้นแหละ
แสน
คือตอนนี้ยังไม่บวกใช่ไหมคี
ยังไม่บวกครับไม่มีแฟนทอมอะไร
โอ้ตกอย่างนี้ด้วยจบละ
โอ้ย
สิบสามตีแวนครับ
สิบสามตีแวน
อ๋ออ๋อ
ผมลืมฟรี
คุณไม่ใช่บาก้า
ดีครับสกิลกิน
คุณไม่ใช่นาเซ
นี่นับก่อน
ของมันจะดังจาก
สองสามแต่ว่าเดียวอันนี้โตหนึ่ง
จ่ายบาทเดียวฮะได้ไง
ยี่สิบสามครับ
นับตามใบ
พิษไม่ถึง
ไม่มี
โอเคจ่ายบาทเดียว
เดียว
ยี่แปดที่ไม่ถึง
คีครับ
ฮะจากมือก่อน
ฮิวฮิว
กินร้านให้บัตรดาโอเวอร์ครับ
โอ้มือนี้ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เท่าไหร่
เพอ
โอ้โหไม่เอาได้
ร้อยล้านให้
อ่ะ
เท่าไหร่
บวกหมื่น
สิบห้า
ก็แล้วให้
ใช่
คนนี้
ให้จะมีอีกทีก็พี่แพ้ก็ได้ถ้าพี่จะมีอีกก็
ไม่เข้าไหมเอ้ยสิบสาม
ยี่ห้า
ที่สามตีแวนเนาะ
อันนี้
ตีแวนเนาะอืมตีข้างไม่เข้าตีแวนแล้ว
ห้า ยี่ห้าสามห้าสองคีสองหนึ่งได้ครับ
ตัวนึงนะ
ครับ
อืมอะไรวะเนี่ยมือแบบนี้คือ คืออะไรนั่นเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
คีพลังครับนี่ร้อยล้านสองคีครับ
อย่าไม่อยากจ่าย
ได้หนึ่ง
ทิ้งเอาได้ไหมยังทิ้งเอาได้ไหมยัง
จริงแล้ว
ทิ้งแล้วฮะยี่ห้านาทีดิ
อืมอาทิตย์ตาห้าบาท
ผ่านเทิร์นครับ
เจ็บ
สแตน
เลยครับ
แอนโด
อันนี้จะเป็นสองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่งสามหมื่นหกห้าพัน
เนวานา
เป็น
เทสนาอะไรจริงๆมาแล้วโอ้โหสุดยอดเลย
มือสิบเอ็ดใบ
อันนี้ตีแวนจะเป็น
อืม
สิบสามยี่สาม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 ลบห้าพันสองหมื่นแปดตีแวนโซชาร์จหนึ่ง
อันนี้ออกมาใหม่ทั้งคู่
จะตก
เนวานาสกิล
สองหมื่นแปดหรือสองหมื่นสาม
เราไปสักใบแป๊บนึงนะ
อ่ะตีแวน
โอ้จะไปมาบ่อยเลย
ไปหนึ่งเพิ่งลงเพิ่งลง
เพิ่งลงเลยเมื่อกี้ก็ลง
เทคแวน
อย่างไรยี่สาม
จะเป็นคุณบูธหนึ่งพันจะเป็นสิบสาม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 สี่สามสี่สามแปดหนึ่งพัน
แต่ว่าตอนนี้ได้หนักลงอยู่
สี่สี่ตีแวนจะกลายเป็นมือขอสามใบ
อันนี้กลายเป็นยี่สิบแปด
น้องเพื่อนน้องเราโชคดีโอเวอร์
อืมตียี่สิบสามอืม
อันนี้เป็นเรียนละหมื่นก็ได้นะครับ
มือละหมื่นเลยนะ
ได้จะได้ไม่เป็นแพง
อะไร
อยู่มาอยู่ได้
พี่
อ่า
ใช่ไม่พี่ทำใส่เราสามครั้งเราคนแรกกันโดน
ก็ปัดเป็นสองหมื่น
ไงแล้วเราเราคนแรกเลย
อันนี้เป็นสองหมื่นครับ
อาติ
ขออนุญาตนะ
บัต
แล้วก็อันนี้สองหมื่น
โอ้ยให้เลยไม่
โอเคครับ
ผมกลัว
ใช่
กลัวพี่โอเวอร์มากเลยพี่คิดไปแล้ว
กูจะบ้า
เกิน
กูจะบ้า
อันนั้นเพลินสุดท้ายนะเพลินสุดท้าย
ใช่อาทิสิบแปด
ยี่ดอสี่
สี่สิบสิบยี่สิบสามสี่สิบเพอร์โซนา
อ๋อไอ้นี่
พี่ผมคิดอะไรอยู่
ขอให้น้องบวกแปด
ใช่
ทีเดียว
พี่จีครับ
ทีเดียวทีเดียว
ก็ห้าใบเดียวไม่น่า
จากไปกัน
ได้ใช่เก็บสอง
ไป
ทีเดียว
ใช่
ยี่สิบห้า
ไปเลย
สแตน
อะไรวะเนี่ยมือมือพี่เป็นไรเป็นไร
สองสี่หมื่นห้าหมื่น
โอ้พี่ได้ขนาดนั้นก็น่าจะรู้แล้วว่าพี่ได้ขนาดนี้ก็ ไปที่ชอบที่ชอบ
พี่พลังแวน
ล่าง
ดีไฮก่อน
ไม่กัดครับ
ไม่มีเพอ
ที่พลังแวน
นี่เดี๋ยวผมทำเพลให้ดู
เฮ้ยเพอเทียมเหรอ
ยี่แปดสองขีด
ตอนเวทไฟเสียบ้านเดียว
อ้าวบ้านหมดสังงานคนเรา ใช้บ้าน
ได้
เดี๋ยวเปิดสี่เลยอ๋อโอ้โหนะ
มาเห็นไม่ทันโอเค
มาเห็นไม่ทัน
ยังดูคลิปใครชนใครชนกี่
อุ้ยเดี๋ยวมันหิว
เดี๋ยวหน้า
ยืนเท่าไหร่
ให้เพอเทียมนี้มีเพอเทียมได้อยู่ได้อยู่
ไม่มีใบ
โอ้
ตัวไหนเสร็จนะ
แปด
โอเวอร์ไม่ออก
มันต้องกี่ใบ
โอเวอร์ก็ไม่ออก
โม่ขนาดนี้ยังไม่ออก
โอเวอร์ก็ไม่ออกไม่ไม่ใช่แค่พี่อย่าอย่าอย่าอ่า
ห้าพัน
ประกันตัว
นี่สี่ห้า
อ่ะสองหมื่นสองหมื่น
อือหือ
ยืนอยู่ยี่สิบสาม
หกหมื่นเลยตีแล้วคิดมากสิบสามอ่ะสิบสามสิบเก้ายี่สิบสี่สามสี่
ครับ สามหมื่นเป็นห้าสาม
อืม
สามสี่วันนี้บวกห้าพันเดี๋ยวออเดอร์มัน
อืมเอาไปก่อนเลย
จีจี
ตัวอะไรพี่
แน่นอนว่ากูต้องทิ้งมึง
ตัวอะไร
มึงเยอะเกิน
ตัวอะไรอ๋อเนี่ยอ๋อ
ยี่สิบห้าหรอ
ใช่ค่ะ
สาม
มีแวน
พอไม่ได้มันเปิดแล้ว
สามสิบเลยเหรอ
เสร็จครับเป็นยี่สิบแปด
ที่ไหนได้ยี่สิบห้า
สิบห้ายี่สิบห้า
อืมอ่าเหมือนนะ
โร
ห้า
ตัวโซน่าอะไรครับเจอ
ห้าพันยี่แปดอ่ะยี่แปดเดี๋ยวออเดอร์ยี่แปด
ลงครับ
สามแปด
สกิลสมาร์ทหนึ่งใบ
อันนั้นสามแปดเหรอ
เปิดทับห้าใบครับ
อืม
เดือน
สาม
ห้ามหนึ่งห้ามสองกา
ห้า
เวลามันตี
ไม่มีปัตเตอร์ครับ
โอเวอร์
เวลามันตี
ผ่านแล้วครับ
นั่นแหละใบรับพี่
นี่ผมรู้เลย
ดอก
ผมรออยู่แล้วผมได้
พัฒนาอะไรอีกจิ้มมาเดี๋ยวแล้วทำไมกูไม่ปล่อยไปวะเฮียกูได้สองคิวด้วยเนี่ย
สกิล
ทำไมกูไม่ปล่อยไปวะ
ลูกกองหนึ่งใบครับ
ใครจะไปรู้เนาะ
คาดเดาไม่ได้
ใช่คาดเดาไม่ได้
ได้ได้ฮิวสองใบ
อาทิ้ง
หนึ่ง
กี่พลัง
นี่เธอที่สามแล้วพี่ผมโดน
แพทเทิร์นครับยี่สิบแวนการ์ดครับ
และนี่ก็คือโอวา That is
เช็ค
expecta
เราจังเลยแต่มันบวกห้าเลยนะบวกมาสายเนแค่
จะเป็น
เฮ้ยเราดูถูกเหรอเราไม่ได้วะเราดูถูกเหรอ
นี้สี่สามกินสองใบ
อะไรนะ
ไม่ต้อง
ก็โดดจะนับ
เรียง ไม่ต้อง
เรียงอะไร
เท่าไหร่แล้วคะ
อยากรู้ว่าเวลา
สิบสามสกิลยี่สิบสามบูสามสาม
แล้วมันแล้วมันก็จะเกี่ยวกับใช่
ยี่สิบสามสามสามสี่สาม
มือสามใบ
ที่เดียว
หน้าหมื่น
ไม่ใช้
สามสาม
ใช่สามสามเปิด
แปด
กาสองสามใช่ไหม
สี่แปดได้หนึ่ง
อันเนี้ยเข้ากันอยู่ใช่ไหมสี่สามห้าสาม
ที่พลัง
อันนี้คือสองได้
เนี่ยยังไม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ไหม
เอาอยู่ต่อ